ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรสองตัวล่างนะครับสี่ชุดนะครับผม สี่ชุดนะครับ <coughs> นะครับก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สองตัวล่างนะครับในสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับผม นะครับคำนวณย้อนหลังสามงวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทาง นะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็ จะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับบวกด้วยหนึ่งนะครับ บวกหนึ่งคงที่นะครับผมอันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ นะครับได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วยสี่นะครับ นะครับต่อไปนะครับหลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกร้อยบนบวกหน่วยบน บวกด้วยสี่คงที่นะครับได้ผลลัพธ์นะครับก็จะบวกด้วยห้านะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับในสูตรสองตัวล่างสี่ชุดนะครับ นะครับผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราใช้หลักแสนก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหมื่นสองครั้งก็คือเลขสอง นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักสิบนะครับ ศูนย์บวกสองบวกสองบวกหนึ่ง นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ห้า นะครับเราจะได้เลขห้านะครับมาในหลักสิบนะครับ ห้าบวกสี่นะครับผมก็ได้เก้า นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสอง บวกร้อยบนนะครับก็คือเลขแปด บวกหน่วยบนก็คือเลขสาม นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ สองบวกสองบวกแปดบวกสามบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สิบเก้า นะครับเราก็จะได้เลขเก้านะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับเก้า บวกห้า นะครับได้สิบสี่ นะครับแล้วก็จะได้เลขสี่นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสองตัวครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ จากนั้นก็ จับคู่นะครับก็จะได้ห้าเก้านะครับ ห้าสี่ เก้าเก้า นะครับแล้วก็เก้าสี่นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ เก้า เก้านะครับ นะครับผมก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับก็คือเก้าเก้านะครับในสูตรสองตัวล่างสี่ชุดนะครับ เลขเก้าก็มาในหลักสิบนะครับแล้วก็หลักหน่วย นะครับผมตรงๆนะครับ นะครับต่อไปนะครับมาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราใช้หลักแสนก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหมื่นสองครั้งก็คือเลขแปด นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ ศูนย์บวกแปดบวกแปดบวกหนึ่ง นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สิบเจ็ด นะครับ เราจะได้เลขเจ็ดนะครับมาในหลักสิบนะครับ เจ็ดบวกสี่ นะครับได้สิบเอ็ดนะครับผมเราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งก็คือเลขแปด นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลขเก้า บวกหน่วยบนก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกได้สี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ แปดบวกแปดบวกเก้าบวกเจ็ดบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สามสิบหก นะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ หกบวกห้า นะครับได้สิบเอ็ดนะครับเราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัว ครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับจากนั้นก็จับคู่ นะครับเราก็จะได้เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง หนึ่ง หก นะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับ ก็คือ เจ็ด หนึ่งนะครับ นะครับผมแล้วก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือเจ็ด หนึ่งนะครับ ในสูตรสองตัวล่าง สี่ชุดนะครับ เลขเจ็ดนะครับก็มาในหลักสิบ นะครับเลขหนึ่งก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมมาดูในงวดต่อไป นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราใช้หลักแสนก็คือเลขเก้า นะครับบวกหลักหมื่นสองครั้งก็คือเลขแปด นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ เก้าบวกแปดบวกแปดบวกหนึ่ง นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบหก นะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาในหลักสิบนะครับ หก บวกสี่ นะครับก็ได้สิบ นะครับเราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งก็คือเลขแปด นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลขเก้า บวกหน่วยบนก็คือเลขหก นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ แปดบวกแปดบวกเก้าบวกหกบวกสี่ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คือ สามสิบห้า นะครับผมเราก็จะได้เลขห้านะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ห้า บวกห้า นะครับได้สิบ นะครับเราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ สี่ตัว ครบนะครับทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับผม จากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้หก ห้านะครับ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับแล้วก็ศูนย์ ศูนย์นะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือหกห้านะครับ นะครับผมก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับก็คือหกห้านะครับในสูตรสองตัวล่างสี่ชุดนะครับ เลข หกนะครับก็มาในหลักสิบนะครับเลขห้าก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมในสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังสามงวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับผม นะครับจะโชคจะหมานจะร่ำจะรวยหรือเปล่านะครับ นะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับเราใช้หลักแสนก็คือเลขแปด บวกหลักหมื่นสองครั้งก็คือเลขสี่ นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ วันนี้ก็ไม่มีไม่ค่อยจะมีเสียงนะครับผมนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักสิบนะครับ แปดบวกสี่บวกสี่บวกหนึ่ง นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ สิบเจ็ด นะครับแล้วก็จะได้เลขเจ็ดนะครับมาในหลักสิบนะครับ เจ็ดบวกสี่นะครับก็ได้สิบเอ็ดนะครับแล้วก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาในหลักสิบนะครับผม นะครับต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราใช้หลักหมื่น นะครับบวกกัน สองครั้งนะครับก็คือเลขสี่ นะครับบวกร้อยบนนะครับก็คือเลขศูนย์ นะครับบวกหน่วยบนก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ สี่บวกสี่บวกเก้าบวกสี่นะครับ สี่ สาม สิบสองนะครับสิบสองบวกเก้า ก็จะได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาในหลัก หน่วย นะครับ หนึ่ง บวกห้านะครับก็ได้หก นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่เอ่อ ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ สี่ครบสี่ ตัวนะครับผมทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็หนึ่งหกนะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งหก นะครับ นะครับผมก็รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ